สรุปณตอนนี้นะครับไอโบน่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 90% up up เนาะเนื่องจากว่าเป็น teaser ของเกมและไปดูกันก่อนครับ หลังจากที่เห็นเนาะไฟเนี่ยแม่งชัดเจนซะขนาดนั้นเนี่ยคงไม่ต้องถามแล้วล่ะยังไงก็คิดว่าน่าจะเป็นไอโบนะแบบไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเดี๋ยวคลิปนี้เราคุยอะไรบ้างมี2เรื่องเนาะขอเข้าเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ผมต้องบอกกันตามตรงก่อนว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการคาดการณ์และคาดเดาอย่างเมื่อวานผมก็เพิ่งลงไปแล้วบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะไปนิกะโดยอะไรเพราะอะไรผมบอกไปหมดแล้วเนาะโอเคแต่สุดท้ายมันกลับมาเป็นซาโบะแล้วทีเนี้ยผมอยากขอฝากอะไรสักเล็กน้อยเนาะไอ้พวกแซะทั้งหลายอ่ะ เอากันตรงๆเลยนะซาโบะเนี่ยกูเนี่ยเปิดเป็นคนแรกตรงๆอ่ะเดี๋ยวมีคนงงว่าเพราะอะไรเนื่องจากว่าถ้าคนตามผมอยู่แล้วเนี่ยเมื่อต้นเดือนที่แล้วอ่ะเข้าใจว่าต้นเดือนที่แล้วอ่ะคือหลังกราฟมาไม่นานอ่ะ หลายๆคนมองว่าแม่งหนวดดำกันหมดเลยอันเนี้ยคือเป็นหน้าปกที่ผมลงคลิปผมลงก่อนเลยอาจจะมีแบบลาก่อนหนวดดำบ้างหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยคือผมวิเคราะห์แล้วอ่ะว่ามันน่าจะเป็นแนวนั้นแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์และว่าเป็นการคาดการณ์คาดเดานะครับดังนั้นเนี่ยอาจมีผิดมีถูกอันนั้นน่ะมันอีกเรื่องนึงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะโพสต์ประมาณนี้เช่นถ้าหนวดดำไม่มาลบ ID ทิ้งเลยแม้แล้วเลิกเล่นเกมนี้ไปเลย คืออะไรงงไหมอ่ะหรือจะเป็นแบบโพสต์แบบในแนวเนี้ยอยากพูดอะไรก็พูดไปหลอนไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งจริงๆเนี่ยบอกกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันเป็นการคาดการณ์ประเด็นต่อมาก็คือว่าอ่ะอย่างรอบเนี้ยมันเป็นซาโบะตามที่ผมบอก ผมพูดตั้งแต่ต้นปีเลยนะแต่ทำไมเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อวานเพราะว่ามันเป็นโคอาล่าส่วนเหตุผลอย่างที่บอกไปแล้วว่าเอ้ยไอส่วนใหญ่เป็นสีดาวมาเงี้ยมันจะไม่เอาตัวแบบที่เป็นกลุ่มเดียวกันมาอ่ะโอเคแต่ว่ามันมาโอเคก็ช่างมันเถอะประเด็นต่อมาเลยก็คือว่าแต่ไอซาโบะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดกูเปิดนะ ผมไม่รู้นะว่าใครเปิดก่อนนะแต่ผมพูดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วไงประเด็นมันคือตรงนั้นอ่ะสุดท้ายมันก็อยู่ใน scope ที่ผมพูดไหมมันอยู่ดีไงที่ผมงงเลยก็คือว่าเอ้าแล้วอย่างบางคนบอก ผมนี่รั่วบ้างผมอะไรบ้างผมก็งงก็กูเอาข้อมูลมาบอกอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันแค่อยากฝากไม่มีอะไรมากเลยครับคือการคาดเดาเนี่ยมันเป็นเรื่องขำๆแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรแบบที่ต้องซีเรียสและมันไม่ได้ทำให้ ID ของคุณมันเสียหายแต่มันอาจจะมีประโยชน์กับบาง ID ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าณตอนนี้ อันนี้ผมบอกข้อดีนะ ถ้าหากคือเป็นไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นน่ะจะซวยดังนั้นผมเลยมาเตือนและแจ้งไว้ก่อนว่ามันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับโดยสมมุติว่าหากเพื่อนๆมีตัวละครคุซันอยู่ละมีหลายๆคนถามบอกว่าเช่นนะ คุซันกับกราฟเนี่ยยัดอะไรก่อน ผมก็จะบอกเอากราฟหรือไอคลิปที่ผมเอาหน้าปกเอาให้ดูอันเมื่อกี้ทั้งหมดเลยอ่ะผมให้สุ่มกราฟหมดเลยนะมีหลายๆคนบอกไม่ดีนะไม่ได้อะไรนะดีนะสุ่มกราฟไม่ได้เชื่อผมคือผมก็ย้ำอยู่ว่าคลิปนั้นนะเอากราฟ งงป่ะถ้าหากตัวละครตัวที่3จากที่ดูมันน่าจะเป็นซาโบะผมก็พูดเอากราฟเลยก็ได้ โอเคป่ะแต่แผนผมเนี่ยผมเอาตัว C อยู่แล้วโอเคทีนี้ต่อมาว่า บางคนเนี่ยอาจจะไปยัดตัวคุซัน ปัญหาต่อมาคือสมมุตินะยัดแม่งเวล100เลยเศษหายเรียบละ ประเด็นต่อมาคือตัวที่3มันตบ 100% คือซาโบเนี่ยตบแบบมึงไม่ได้เกิดอะผมพูดนี่เลยอะกราฟเกิดหนักกว่าดังนั้นวันที่27ผมก็เลยบอกว่าถ้าให้เลือกเอากราฟกับตัว3แต่กราฟคุ้มสุดสำหรับปีนี้ถ้าหากซาโบเป็นสีแดงนะกราฟคุ้มที่สุดแต่ถ้าซาโบมาเป็นขาวโอเคคุ้มทั้งคู่โอเคช่างมันทีนี้ประเด็นต่อมาคุณอาจจะเอาเศษไปยัดตัวนี้หมดละทีนี้พอโดนตบแปลว่าตัวนี้จะเล่นไม่ได้ละซับก็เล่นไม่ได้อะไรก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับมันจะเป็นข้อดีสำหรับคนกลุ่มนั้นที่ฟัง แค่นั้นเองแต่ทำตามหรือไม่ทำมันเรื่องของคุณ ที่เหลือผมแค่เอาข้อมูลมาบอกนะครับ ต่อมาครับหากซาโบมาแล้วอันนี้เรื่องที่2แล้วนะเมื่อกี้คือเรื่องแรกเนาะฝากไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์คาดเดาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเบ็ดเสร็จอ่ะมันก็เป็นการเอาข้อมูลมาบอกให้ซึ่งบางคนได้และได้ อาจจะเอาไปใช้บางคนอาจจะไม่ได้ใช้แค่ฟังเล่นๆเพลินๆก็อีกเรื่องนึงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาด่ากันหรืออะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะจริงๆควรเป็นอะไรที่คุยกันดีๆก็ได้อะเพราะมันไม่ได้จำเป็นเนาะโอเคมาเรื่อง2ก็คือในส่วนของตัวละครซาโบเนี่ย ถ้ามามันเป็นแนวไหนหนึ่งเลยการสถานะแบบแชงอ่ะให้สรุปเลยอ่ะมันคือแบบแชงนั่นแหละแต่ที่มันต่างกันตรงที่ว่าแชงเนี่ยเป็นในส่วนของตัดเลือด แค่นั้นเลยเว้ยแต่ซาโบ ติดไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะ2ตัวละครเนี่ยระหว่างซาโบกับแชงตัวไหนจะเล่นได้ยาวกว่าส่วนตัวผมมองว่ามีค่าเท่ากับเหตุผลว่าทำไมเพราะว่าในส่วนของโล่เนี่ยลองย้อนนะ ตัวละครไคโดหรือตัวละครน้องงู2ตัวนี้อาจจะกลับมาเล่นได้ส่วนที่เหลือต้องรอดูว่ามันมี trait เช่นแบบถ้าหากตัวละครมีเพิ่ม def ย้ำถ้ามีเพิ่ม def ตีแรงขึ้นสมมุติถ้าเป็นแบบนั้นก็คือไคโดจะเล่นไม่ได้น้องงูจะกลับมาเล่นได้ โอเคไหมแต่ถ้าหากไม่มีเลยหมายความว่าไคโดจะเล่นได้ดีกว่าน้องงูหรืออาจจะเอาทั้ง2ตัวนี้ลงไปเล่นพร้อมกันเลยก็ได้ ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้สายโล่ที่ยังอยู่คือ น้องงูกับไคโดครับตามที่เคยบอกไปแล้วว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่คุซันเล่นไม่ได้ ตัวนี้จะกลับมาเล่นได้เนี่ยมันก็เลยเป็นข้อมูลอีกหนึ่งอย่างอยู่ดีเห็นป่ะซาโบมาพอวิเคราะห์มันน่าจะเป็นแนวนี้มันหมายความว่าตัวละครไหนก็ตามที่ไม่โดนสถานะเลยสายโล่มันก็จะกลับมาเล่นได้เช่นตัวละครไคโดพอรู้เสร็จปุ๊บระหว่างเนี้ย คนที่มีคุซันสมมุติถ้ามีไคโดอยู่แล้วคุณก็เอาไคโดไปวิ่งรอไหมอย่างน้อยซาโบมาโอเคเว้ยเปลี่ยนจากคุซันมาเล่นไคโดแทนเข้าใจหรือยังเนี่ยมันเป็นข้อดีของคนที่ฟังแค่นั้นเองแต่เขาว่าวิเคราะห์เนี่ยใช่เว้ยมันอาจมีพลาดมันอาจมีถูกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะถูกเอาว่าส่วนใหญ่จะถูกส่วนใหญ่จะไม่พลาดถึงพลาดแม่งก็พลาดแค่ตัวละครอยู่ดีอะแต่ว่าในส่วนของ EX คือแม่งก็มันคือยังไงมันก็พลาดยากมากอะโอเคต่อมาครับ อะไรนะมีไฟเผามีการสถานะอันนั้นคือ2อย่างแรกนะครับ อันที่3เนี่ยผมตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าที่เหลือเราจะต้องไปลุ้นเนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเก่งกับตัวละครที่ติดไฟเผาเท่านั้น ย้ำไฟเผาเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นกราฟ 80% หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามอ่ะไม่นับเพราะว่ามันโดนอยู่ดีโอเคป่ะมันโดนอยู่ดีแต่ถามว่าโดนกี่วิเนี่ยมัน มันแค่แป๊บๆอะถ้าถามผมนะมันแค่แบบอันเนี้ยไฟ10วิเห็นไหมแต่มันก็ยังมีอยู่ดีดังนั้นไอตอนที่ติดไฟอยู่ครับ คุณจะตีซาโบเบาลงเข้าใจหรือยังเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาดังนั้นกราฟอ่ะมันจะโดนไปด้วยมันไม่ใช่โดนแค่คุซันนะกราฟโดนไปด้วยเดี๋ยวมีคนบอก 80% มันแค่วิ2วิไอวิ2วินั่นแหละคือวิ2วิที่คุณจะ skill ใส่กันน่ะประเด็นมันคือตรงนั้นคือซาโบมันจะ skill 1ทีปุ๊บ กราฟติดไฟพอติดไฟปุ๊บโอเคคุณอ่านนะ เห็นไหมลดความเสียหาย 30% แต่ก็ยังดีเพราะกราฟมีข้อดีตรงที่ว่าไม่สนลดความเสียหาย อันนั้นน่ะกราฟก็ยังเป็นข้อดียังไงกราฟจากที่ดูน่าจะเล่นได้ต่ออันนี้ต่อกันตรงๆเห็นป่ะตีไม่สนลดความเสียหายแต่มันไม่ใช่กลุ่มโรเจอร์แล้วไงดังนั้นหมายความว่าตีดอกเดียวอาจจะไม่ตายและในวงเล็บนะครับยังไม่รวมกับว่าหากตัวละครที่ติดไฟเผา นะย้ำนะไอซาโบเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกทีว่าเป็นแนวไหนก็คือว่า1คนติดไฟเผาตีเราแล้วเลือดเด้งด้วยไหมถ้าใช่โอเคกราฟฆ่าไม่ได้แล้วถ้าทางยากละหรือซาโบทุกครั้งที่ตีจะเลือดเด้ง อันเนี้ยเป็นได้2ทางเลยทางใดทางหนึ่งและประเด็นคือแม่งเผาได้เรื่อยๆยังไม่รวมนะครับอันนี้2แล้วนะอันที่3ครับที่เป็นไปได้ย้ำที่เป็นไปได้นะครับก็คือในส่วนของลบสถานะนั่นเองครับสมมุติถ้าลบสถานะได้ด้วยหมายความว่าแชงไปด้วยครับ แต่ไอ้ส่วนที่ลบเนี่ยต้องดูก่อนว่ามีเงื่อนไขไหมเช่นตัวละครที่มีเพิ่มพารามิเตอร์พวกโจมตีพวกอะไรเงี้ยโดนหาย แต่ว่าแชงเนี่ยมันไม่มีเลยถ้าไม่มีเลยอะนะโอเคมันอาจจะไม่ลบก็ได้ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่า มันมีส่วนตรงนี้เพิ่มเติมมาด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับเอาง่ายๆว่าตอนนี้จากมุมมองของผมนะเดี๋ยวขอเริ่มจากสายโล่ก่อนตัวไหนที่เป็นไม่ได้ที่มันจะรอดเนาะก็คือตัวกันสถานะก่อนให้ตั้งต้นที่ตรงนั้นที่เหลือมันจะง่ายเนาะโอเคไคโดกันน้องงูกันเมื่ออยู่ในธงเนาะไอตัวแบบย่น 80% ตัดออกไปก่อนเพราะว่ามันติดได้อีกวิถึง2วิเนี่ยมันเป็นวิที่เราตายได้เลยนะครับดังนั้นผมจะไม่นับนะก็คือนับที่กันไปเลยเนาะอ่ะตัวละครคิดรอคือร่างคิดนะครับคิดรอเนี่ยร่างคิดนะย้ำนะว่าร่างคิดนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่มองว่ารอดเอ้ยพูดผิดร่างรอสิเพราะมันกันสถานะแล้วก็สายวิ่งส่วนใหญ่ไม่มีเพิ่มโจมตียกเว้นว่าแม่งมีแต่ถ้าไม่มี คิดรออาจจะได้กลับมาเล่นครับเพราะว่ามันกันสถานะแล้วทีนี้ต่างคนต่างถึกอาจจะฆ่าเอ้ยตัวมันถึกจนอาจจะตีไม่เข้าเป็นไปได้นะย้ำว่าเป็นไปได้นะครับแค่เป็นไปได้ก่อนนะโรเจอร์ครับถ้าอยู่ในธงก็คือไม่โดนสถานะ แต่หลังดึงธงเสร็จเต็มตัวนะครับแต่เล่นได้ไหมได้อันนี้เล่นได้ลบฮาคิไม่ต้องสนใจเพราะไม่มีอันดับต่อมาพวกเกี่ยวกับฮาคิสมมติว่าถ้าหากมันลบได้แชงเนี้ยจะเล่นไม่ได้ แต่ถ้าลบไม่ได้แชงนี้ก็จะกลับมาเล่นได้ด้วยเห็นไหมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยให้ท่องไว้ก่อนมันอาจจะมีตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับแต่อย่างลบรุจิหรืออะไรเงี้ยให้มองตัดภาพออกไปก่อนเลยเพราะว่าไม่ได้ทั้งหมดคือโดนก็คือโดนอยู่ดี 2-3 วิมันเป็น 2-3 วิที่มันสามารถต่อเนื่องได้แบบตลอดเวลาเรื่อยๆครับแบบตีปุ๊บไฟเผาตีไฟเผาตีไฟเผาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่รอดเนาะแล้วก็ในส่วนของที่กันไปเลยเนาะอาไคนุ หรือว่า S ยามาโตะแต่ร่าง S ก็เป็นไปได้ สมมุติว่าถ้าหากเป็นซาโบที่เพิ่ม def สมมุตินะ ถ้าแม่งเพิ่ม def ได้ S ฆ่าเลย ถ้าเพิ่ม def ได้นะ แต่ถ้า def ไม่มีแม่งก็รับมือได้อยู่ดี ที่เหลือเนี่ยก็ดูแค่ว่ามัน โจมตีทะลุอะไรสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมติดสถานะอื่นอีกไหมแต่คิดว่าน่าจะมีแค่ไฟเผาเนาะแล้วก็ในส่วนของยามาโตะหรืออะไรเงี้ยหายนะครับ ตัวละครพ่ออันเนี้ยอาจจะนะ อันนี้อาจจะเฉยๆนะ อาจจะกลับมาเล่นก็ได้ แต่มันโดนสถานะก็คิดว่าไม่น่ารอดละ <laughs> ยากยากมากนะตัวที่เหลือมีอะไรบ้างก็เน้นแต่ EX แล้วกัน ส่วนLegend เนี่ยเป็น ไม่รู้ว่าแม่งไปยากมากเลยอะคือมันไปแทบยกแผงเนาะส่วนอื่นๆที่บอกไปเมื่อกี้คือแค่คร่าวๆแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวดูเทปวันที่ 9 แล้วค่อยคุยกันอีกทีแล้วกันเนาะ